อยากรวยต้องรู้ กฎ ยี่สิบ ข้อของเกมการเงินโดย Patrick Bet-David ที่ปรึกษานักธุรกิจร้อยล้าน Blue O'Clock Podcast episode ที่ เจ็ดสิบสาม มีคำกล่าวที่ว่าเงินสำคัญมากในทุกๆเรื่องที่ต้องใช้เงิน และเงินมันจะไม่สำคัญเลยสักนิดในเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงิน ดังนั้นหากเรากำลังที่จะพยายามทำความเข้าใจว่าจริงๆแล้วนั้น ระหว่างคนที่มีเงินมากกับคนที่มีเงินน้อย พวกเขามีความแตกต่างกันอย่างไร อย่างแรกสุดก็คือความคิด ต่อมาก็คือความรู้ เพราะความรู้นั้นจะช่วยให้เราสามารถเข้าใจในเรื่องนั้นๆได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งหากเรามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเงิน เราก็สามารถอยู่ในกลุ่มของคนที่มีกระตังมากกว่า ที่จะอยู่ในกลุ่มของคนที่มีกระเป๋าสตางค์เหือดแห้งแทน และนี่ก็คือกฎของเงินที่ Patrick Bet-David ที่ปรึกษาทางการเงินที่มีธุรกิจมูลค่ากว่าร้อยล้าน จะมาให้ความรู้กับเรา กฎข้อที่หนึ่ง เงินคือเกมชนิดหนึ่ง มันไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับอะไร แต่ละเกมนั้นก็มีกฎและวิธีเล่นที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะเพิ่มโอกาสในการเป็นผู้ชนะในเกมนั้นๆ หรือเป็นผู้เล่นที่ดีในเกมนั้นๆก็คือ การฝึกฝนและชั่วโมงการบินในการเล่นเกมนั้นๆ ยิ่งมีสูงคุณก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเล่นเกมนั้นๆได้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากคุณไม่เคยเล่นเกมหมากรุกมาก่อน แล้วไปเล่นกับคนที่เล่นหมากรุกมาเป็นร้อยๆครั้ง เขาคนนั้นก็มีโอกาสชนะสูงกว่าตัวคุณอย่างแน่นอน และข่าวดีก็คือในเมื่อเงินมันคือเกมชนิดหนึ่งแล้ว ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเรียนรู้กฎและวิธีการเล่นของเกมการเงินได้ และทำให้เรามีทักษะที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เงินในกระเป๋าของคุณก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน กฎข้อที่สอง จงอย่าเป็นคนที่เกลียดเงิน คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการเงินในทางลบ เช่น เงินเป็นสิ่งชั่วร้าย มีเงินเยอะก็มีความโลภมาก คนที่มีเงินเยอะๆเป็นคนไม่ดี เงินมันไม่ได้งอกขึ้นมาจากต้นไม้ได้สักหน่อย อะไรทำนองนี้ ซึ่งหากคุณจะคิดแบบนั้นมันก็ไม่ผิด แต่หากมองย้อนกลับไปที่กฎง่ายๆที่ว่า เวลาที่คนเรานั้นไม่ชอบอะไรสักอย่าง เราก็จะไม่อยู่ใกล้มัน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณได้คบกับใครสักคนหนึ่ง โดยที่คุณอาจจะถูกแนะนำผ่านเพื่อนหรือพ่อแม่ของคุณ ซึ่งแน่นอนว่าใครๆก็อยากให้ลูกของตัวเองนั้นได้พบกับคนดีๆ แต่ปรากฏว่าเมื่อคุณได้คบกันจริงๆแล้ว กลับไม่ใช่คนในสเปคของคุณ ในท้ายที่สุดนั้นเมื่อคุณไม่ชอบเขาและเขาเองก็ไม่ชอบคุณ สุดท้ายแล้วก็ต้องแยกทางกันอยู่ดี เช่นเดียวกันหากคุณมีทัศนคติที่ไม่ดีกับเงิน เงินก็จะไม่อยู่กับคุณเช่นกัน อย่าลืมว่าจะดีจะร้ายมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของเงิน แต่มันขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้เงินต่างหากว่าจะใช้ไปในทางใด กฎข้อที่สาม มันคือเกมของการทวีคูณ Double Game หากเงินคือเกมแล้ว ถ้าฉะนั้นหากต้องการเป็นผู้ชนะในเกมการเงิน สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คือ ทำอย่างไรก็ได้ให้เงินในกระเป๋าของคุณเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในทุกๆปี เช่น หากคุณมีเงินเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน Double Game ในครั้งต่อมาก็คือต้องทำให้เป็น สองพัน ในปีที่หนึ่ง ต้องทำให้ได้ สี่พัน ในปีที่สอง ทำ แปดพัน ได้ในปีที่สาม หนึ่งหมื่นหกพัน ในปีที่สี่ จนกระทั่งไปถึงปีที่สิบ คุณก็จะมีเงินล้านในกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อย คำถามก็คือ แล้วจะทำยังไงให้เงินเพิ่มขึ้นไปสองเท่าในทุกๆปี ซึ่งมันไม่มีคำตอบที่แน่นอนและตายตัว เพราะแต่ละคนนั้นเกิดมาก็ไม่เหมือนกันแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้คุณมีเงินในกระเป๋าเริ่มต้นเท่าไหร่ มีหนี้สินไหม ถ้ามี มีเท่าไหร่ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ หรือเริ่มมีอายุเยอะแล้ว คุณรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน จะเห็นได้ว่าปัจจัยแต่ละข้อนั้นแต่ละคนมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไม่มีใครที่มีสถานะทางการเงินเหมือนกันเป๊ะๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคำถามต่อมาก็คือ คุณจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง และใช้วิธีการใดเพื่อให้เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด เพื่อที่จะชนะในเกมการเงิน กฎข้อที่สี่ เงินจะเข้าหาคนที่น่าเย้ายวน หากเปรียบเงินเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่ง มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบคนที่น่าเย้ายวนใจ หากยังนึกภาพไม่ออกให้ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่ดูแล้วมีเสน่ห์มากๆ ใครเห็นใครก็อยากเข้าใกล้ ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็หลง ใครเห็นใครก็อยากเป็นเพื่อน ผู้ใหญ่เห็นก็อยากให้งานให้โอกาส สปอนเซอร์เห็นก็อยากจ้างงาน นักธุรกิจก็อยากร่วมงานด้วย เป็นต้น นั่นคือเหตุผลหนึ่งว่าทำไมคุณจึงจำเป็นที่จะต้องทำตัวเองให้ดูดีและน่าคบหาอยู่เสมอ และที่สำคัญก็คือต้องเป็นที่รักที่รู้จักและมีชื่อเสียง เปรียบเทียบกันอย่างง่ายๆเลยว่า หากคุณจะระดมทุนช่วยเหลือใครหรือสังคมที่ไหน ระหว่างคนที่มีชื่อเสียงกับคนที่ไม่มีชื่อเสียงนั้น ผลลัพธ์ย่อมแตกต่างกันอย่างชัดเจน นั่นคือเหตุผลว่ายิ่งคุณมีชื่อเสียง คุณก็สามารถทำคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นได้มากขึ้นเช่นกัน กฎข้อที่ห้า จังหวะของเวลา หากคุณกำลังอยู่ในเกมการเงินแบบ full time เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ คุณอาจจะกำลังทำธุรกิจอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งมันจะมีเรื่องมากมายเข้ามาเพื่อให้คุณตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ธุรกิจของคุณอยู่รอด เช่น เมื่อไหร่ที่จะต้องลดต้นทุน เมื่อไหร่ที่จะต้องขยายธุรกิจ เมื่อไหร่ที่จะต้องลงทุน เมื่อไหร่ที่จะต้องปิดกิจการ ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดกว่าการตัดสินใจผิดพลาดนั่นก็คือ การไม่ตัดสินใจ ซึ่งการตัดสินใจที่จะถูกหรือผิดนั้นมันขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมี การเตรียมตัวที่คุณฝึกฝนรับสถานการณ์นั้นๆมา และขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่คุณมี และเมื่อคุณสั่งสมประสบการณ์ที่มากพอ มันก็จะทำให้คุณนั้นสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นเรื่อยๆ กฎข้อที่หก เงินไม่ชอบความน่าเบื่อหน่าย เงินเป็นสิ่งที่จะไหลไปหาคนที่มันคิดว่าน่าเย้ายวนกว่าจากกฎข้อที่สี่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำตัวน่าเบื่อ ต่อให้คุณมีเงินเยอะมากเท่าไหร่ เงินมันก็จะไหลไปหาคนที่น่าสนใจกว่า ซึ่งหากเปรียบเทียบกับคู่รักคู่หนึ่งที่เป็นแฟนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหรือเธอทำตัวน่าเบื่อ สุดท้ายแล้วคุณก็จะตีออกห่างจากคนคนนั้น แล้วไปหาคนใหม่ที่น่าเย้ายวนกว่า เงินก็เช่นกัน ดังนั้นจงอย่าทำตัวให้น่าเบื่อ กฎข้อที่เจ็ด จงสร้างบัญชีลับที่รู้เฉพาะตัวคุณเท่านั้น บัญชีลับที่ว่านี้ต้องลับถึงขนาดที่ว่าไม่มีใครรู้ว่ามันมีอยู่นอกจากตัวคุณกับธนาคารที่คุณฝากเงินเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น แฟน พ่อ แม่ พี่ น้อง ลูกน้อง หรือใครก็ตาม ซึ่งหน้าที่ของเจ้าบัญชีลับที่ว่านี้จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อคุณเจอกับวิกฤตทางการเงินขั้นรุนแรง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นวันใดวันหนึ่งกับธุรกิจของคุณ เช่น หากไม่จ่ายเงินก้อนนี้ ธุรกิจของคุณอาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้ แต่ถ้าจ่ายได้ก็สามารถรันธุรกิจต่อไปได้ ซึ่งมันแตกต่างกับเงินสำรองฉุกเฉิน เพราะเหตุการณ์ฉุกเฉินนั้นอาจจะยังไม่ถึงกับต้องปิดกิจการ ดังนั้นถ้าเป็นเพียงเหตุฉุกเฉิน จงหาเงินจากช่องทางอื่น อย่าไปดึงเงินจากบัญชีลับของคุณ กฎข้อที่แปด อย่าซื้อตั๋วเครื่องบิน First Class จนกว่าคุณจะมีเงินในบัญชีมากกว่า สิบ ล้าน แพทริกได้บอกเอาไว้ว่าเขาจะไม่ยอมเสียเงินให้กับการซื้อตั๋วแบบ First Class โดยเด็ดขาด จนกว่าเขาจะมีเงินในบัญชีเกินกว่า สิบ ล้าน ยกเว้นแต่ว่าเขาจะได้รับการอัปเกรดฟรีจากการสะสมไมล์การบิน หรือไม่คนอื่นก็จ่ายเงินซื้อตั๋วให้เขาเพื่อไปบรรยายหรือทำธุรกิจ ลองคิดง่ายๆว่าในกรณีที่คุณมีเงินในบัญชียังไม่มากพอ การจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินที่แพงเกินไปนั้น อาจจะทำให้คุณสูญเสียเงินไปแบบเปล่าประโยชน์ และกระทบกับการเงินของคุณได้ ลองดูจากตัวอย่างนี้เป็นต้น สมมติว่าคุณต้องไปติดต่อเพื่อทำธุรกิจที่ประเทศญี่ปุ่นเดือนละหนึ่งครั้ง เป็นเวลาหนึ่งปี ค่าใช้จ่ายจากตั๋วเครื่องบินโดยประมาณ จะเป็นดังนี้ ถ้าคุณนั่งแบบ low cost จะตกปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาท สำหรับชั้น Business จะตกปีละ สี่แสนแปดพัน บาท และแบบ First Class จะตกปีละ หนึ่งล้านสองแสน บาท ทีนี้ในกรณีที่คุณมีเงินในกระเป๋าอยู่ หนึ่ง ล้านบาท การขึ้นสายการบินแบบ low cost นั้น จะเฉลี่ยเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สิบห้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ชั้น Business นั้นจะตกอยู่ที่ สี่สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และถ้าคุณนั่งแบบ First Class ตลอด หนึ่ง ปี ค่าใช้จ่ายก็จะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าค่าตั๋วเครื่องบินเพียงอย่างเดียวก็ทำให้ธุรกิจคุณขาดทุนได้ แต่ในขณะที่คุณมีเงินในบัญชี สิบ ล้าน การขึ้นสายการบินแบบ low cost นั้น มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Business Class นั้นอยู่ที่ สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน First Class นั้นอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะสังเกตได้ว่าเมื่อคุณมีเงินในบัญชี สิบ ล้าน การขึ้น First Class ตลอดทั้งปีนั้น ยังเป็นค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าแบบ Low Cost เมื่อตอนที่คุณมีเงินในกระเป๋าอยู่เพียง หนึ่ง ล้านเท่านั้นเอง ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าเมื่อคุณมีเงินในบัญชี สิบ ล้านแล้วนั้น การขึ้น First Class เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ และไม่ได้กระทบต่อเงินในกระเป๋าของคุณเลย กฎข้อที่ เก้า จงวางแผนเรื่องของภาษี มีประโยคคำๆที่มักจะเล่าต่อๆกันมาว่า เกิดเป็นมนุษย์นั้นมีอยู่สองอย่างที่หลีกหนีไปไม่พ้นนั่นก็คือ ความตายและภาษี การยืดอายุของคนเรานั้นอาจทำได้โดยการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอ และใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ส่วนสำหรับภาษีนั้นก็มีวิธีการลดหย่อนเช่นเดียวกัน ซึ่งหากคุณมีรายได้จากการทำธุรกิจในรูปแบบนิติบุคคลแล้ว มันจะมีหลากหลายวิธีการมากๆที่คุณสามารถใช้ประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีได้ เมื่อเทียบกับบุคคลธรรมดาทั่วๆไป เพราะถือว่าคนทำธุรกิจนั้นเป็นคนที่สร้างงานสร้างเงินให้กับคนอื่นๆในสังคมให้มีกินมีใช้ ดังนั้นคุณจงศึกษาและวางแผนเรื่องของภาษีให้ดี อย่าพยายามหลีกเลี่ยงภาษี เพราะคุณไม่มีทางหนีมันพ้น แต่หากคุณทำเรื่องลดหย่อนภาษีและจ่ายภาษีอย่างถูกต้องแล้วแล้วก็ คุณก็สามารถทำธุรกิจได้อย่างไร้กังวล ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกปรับย้อนหลัง เพราะบางรายที่ถูกปรับภาษีย้อนหลังนั้นถึงกับเจ๊งได้เลยทีเดียว ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น นั่นก็คือภาษีนั่นเอง กฎข้อที่ สิบ เตรียมพร้อมรับมือกับวันสิ้นโลก เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจะมีสงครามโลกหรือวิกฤตทางการเงินเกิดขึ้นอีกตอนไหนและเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง Hamburger Crisis วิกฤตต้มยำกุ้ง แต่หากคุณลองสังเกตดีๆ ทุกครั้งที่วิกฤตนั้นจบลง จะมีคนกลุ่มหนึ่งร่ำรวยขึ้นมาอย่างมาก ในขณะที่คนอื่นๆนั้นกำลังใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เพราะในระหว่างที่เกิดเหตุการณ์วิกฤตนั้น สินค้าส่วนใหญ่มักจะขายไม่ค่อยออก จึงมีสินค้าที่ถูกเทขายในราคาที่ต่ำกว่าราคาปกติเป็นอย่างมาก เช่น บ้าน คอนโด อสังหา ซึ่งอาจจะมีราคาถูกกว่าครึ่งก็ได้ ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องเตรียมรับมือด้วยการถือเงินสดไว้เป็นจำนวนมากพอ ที่จะสามารถคว้าโอกาสตรงนี้เอาไว้ และเมื่อหลังจบวิกฤตและเหตุการณ์ต่างๆ เข้าสู่ภาวะปกติ มันจะทำให้สินค้าที่คุณได้มาในราคาถูกนั้น กลายเป็นสินค้าที่สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาล ในเวลาพริบตาเดียว กฎข้อที่ สิบเอ็ด ศึกษาคณะรัฐบาลและผู้นำของคุณในแต่ละยุค สำหรับคณะรัฐบาลในแต่ละประเทศในแต่ละยุคละสมัยนั้น มีนโยบายที่แตกต่างกัน คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ให้ทันว่า ผู้นำและรัฐบาลณขณะนั้นมีการสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนนโยบายใดบ้าง ยกตัวอย่างจากผู้นำในประเทศสหรัฐอเมริกา เช่น ในยุคของอับราฮัมลินคอล์นนั้น โดดเด่นในเรื่องของการยกเลิกทาส ส่วนในยุคของบารักโอบามานั้น เน้นเสรีภาพและสุขภาพของคนในประเทศ และในยุคของโดนัลด์ทรัมป์นั้น เน้น America First คนในประเทศอเมริกาสัญชาติอเมริกานั้นต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งหน้าที่ของเราก็คือเราจำเป็นที่จะต้องศึกษาพวกเขาว่าจะมีนโยบายไปทางทิศทางใด และเราจะใช้ประโยชน์จากนโยบายนั้นๆกับธุรกิจได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตัวอย่างเช่น หากมีนโยบายยกเว้นการเก็บภาษีของบริษัทเทคโนโลยีที่เริ่มต้นบริษัทใหม่ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์หรือเทคโนโลยีหรือเหล่าบรรดาสตาร์ทอัพนั้น จะได้รับการยกเว้นการเก็บภาษีเป็นเวลาถึง ห้า ปี เพื่อให้ตั้งไข่ได้มั่นคงก่อน และนำพาให้ประเทศชาตินั้นเจริญมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และเราก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการดำเนินธุรกิจได้ กฎข้อที่ สิบสอง จงศึกษาและเรียนรู้จากนักลงทุนที่ฉลาด วิธีเรียนรู้ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการเรียนรู้จากหนังสือของนักลงทุนคนนั้นๆ ที่เราสนใจยกตัวอย่างเช่น หนังสือของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เป็นเจ้าพ่อวงการหุ้นอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งเขาเองก็ศึกษามาจากอาจารย์ของเขาเบนจามินเกรแฮม ที่อาจารย์ของเขาก็มีหนังสือที่ดีที่สุดเล่มหนึ่งในการลงทุนเช่นเดียวกัน ซึ่งจุดประสงค์ก็คือการเรียนรู้แนวคิดของเขาว่าเขามีวิธีคิดอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เคยมีคนถามวอร์เรน บัฟเฟตต์ว่าอะไรคือการลงทุนที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของเขา เขาตอบว่าความผิดพลาดในการลงทุนครั้งใหญ่ของเขาคือการไม่ได้ลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีตัวอย่างเช่น ในบริษัท Google Amazon หรือ Facebook เพราะเขานั้นไม่มีความรู้และไม่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเลย ดังนั้นเขาก็เลยพลาดลงทุนในบริษัทที่เติบโตกลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกณขณะนี้ กฎข้อที่ สิบสาม จงเล่นในเกมของคุณ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หากย้อนกลับไปกฎที่ สิบสาม ในวิดีโอ part ที่หนึ่งนั้น เกมการเงินก็คือ Double Game หรือการเพิ่มเงินเป็นทวีคูณในทุกๆปี ซึ่งจุดสตาร์ทของเกมแต่ละคนนั้นเริ่มต้นไม่เท่ากัน เช่น หากคุณมีเงินตั้งต้นอยู่ที่ แปดพัน บาท คุณก็ไม่สามารถใช้วิธีเดียวกันกับคนที่มีเงินตั้งต้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทได้ และเช่นเดียวกัน คุณก็ไม่สามารถใช้วิธีเดียวกันกับคนที่มีเงินตั้งต้น หนึ่งพัน บาทได้ เพราะวิธีการในแต่ละขั้นตอนนั้นมีวิธีการทำเงินที่แตกต่างกัน เพื่อให้ในปีถัดๆไปนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ยกตัวอย่างเช่น คนที่เริ่มต้นเกมด้วยการที่มีเงินในกระเป๋า หนึ่งพัน บาท เขาอาจจะเริ่มต้นเพียงเป็นพนักงานประจำหรือทำงานฟรีแลนซ์อย่างเดียว ในขณะที่คนที่เริ่มต้นที่ แปดพัน นั้น เขาอาจจะทำงานประจำไปด้วย รับงานฟรีแลนซ์ไปด้วย ทำ โอ ที เพิ่มเติม หรือไม่ก็ไปขายของตลาดนัดเพิ่มเติม ในขณะที่คนที่เริ่มต้นที่ ห้าแสน กว่าบาทนั้น เขาอาจจะยังคงทำงานประจำอยู่หรือรับงานฟรีแลนซ์มา แต่เขาก็ต้องเริ่มมองหา partner ในการเปิดธุรกิจใหม่ๆ เพื่อให้มีรายได้เติบโตแบบก้าวกระโดดนั่นเอง จะเห็นได้ว่าในแต่ละขั้นตอนนั้นมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ดังนั้นจงโฟกัสในเกมของคุณว่าคุณเริ่มต้นที่ระดับไหน แล้วโฟกัสว่าให้ปีต่อไปนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วคุณนั้นจะค่อยๆค้นพบวิธีการใหม่ๆในการสร้างรายได้ให้ก้าวกระโดด กฎข้อที่ สิบสี่ ตัวแปรต่างๆในตลาดการเงิน แน่นอนว่าตลาดการเงินนั้นมีตัวแปรที่มีทั้งขาขึ้นและขาลง ซึ่งมันเป็นเกมของตัวเลขที่เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ก็คือหากเรามีธุรกิจเป็นของเราเอง เราก็สามารถทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เกิดรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ยอดขายเพิ่มมากขึ้น โดยอาจจะเพิ่มการหาลูกค้าใหม่ๆเข้ามาที่ธุรกิจของคุณ หรือไม่ก็การขายสินค้าใหม่ให้ลูกค้าเก่า ดังนั้นจงโฟกัสที่ธุรกิจของเรา โฟกัสที่เป้าหมายของเรา โฟกัสอะไรที่เราสามารถควบคุมมันได้ อย่าไปกังวลกับตัวแปรต่างๆในตลาดการเงิน ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด กฎข้อที่ สิบห้า จงเป็นเพื่อนกับคนที่มีความสามารถในการทำเงินได้ ในที่นี้หมายถึงให้คุณคบหาคบค้าสมาคมกับคนที่มีความสามารถในการสร้างเงิน เสกเงิน เรียกเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้จากธุรกิจของเขาอย่างสุจริต ลองหาโอกาสตีซี หาโอกาสไปจิบเบียร์ หาโอกาสไปท่องเที่ยวกับพวกเขา หาโอกาสพูดคุยกับพวกเขา เป็นเพื่อนบ้านกับพวกเขา แล้วลองดูว่าความคิดความอ่านของคนเหล่านี้เขาคิดกันอย่างไร และพวกเขาใช้ชีวิตกันแบบไหน และเราชอบชีวิตแบบที่พวกเขาเป็นอยู่หรือไม่ ถ้าชอบจงเป็นเพื่อนกับพวกเขาและซึมซับไลฟ์สไตล์ของพวกเขาเหล่านั้นซะ และเรียนรู้ที่จะเป็นอย่างพวกเขา กฎข้อที่ สิบหก การกระจายการลงทุนนั้นเป็นเรื่องของคนใจตุ๊ด เจอหัวข้อนี้เข้าไปอาจจะสะดุ้งโหยงกันหลายๆคนเลยทีเดียว แต่การกระจายความเสี่ยงความเสี่ยงน้อยๆนั้นเหมาะกับคนที่มีอายุมากๆ วัยหลังเกษียณ หรือไม่ก็คนที่มีเงินในบัญชีหลายล้านแล้วซะมากกว่า เพราะเมื่ออายุเยอะขึ้นความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงก็ยิ่งน้อยลง เนื่องจากเหลือเวลาไม่มากหากพลาดท่าในการลงทุน อีกทั้งการกระจายความเสี่ยงมักมีผลตอบแทนที่น้อย หากนำกลยุทธ์นี้มาใช้กับคนวัยทำงาน คนวัยหนุ่มวัยแน่นอยู่ ก็อาจจะกินเวลาหลายสิบปี ที่กว่าจะมีเงินเก็บหลักล้าน ดังนั้นจงโฟกัสเป็นอย่างๆไป และทุ่มเททางนั้นให้สุดตัว กฎข้อที่ สิบเจ็ด มันคือเกมของการใช้พลังทวี Leverage หรือพลังทวีนั้นคือการออกแรงน้อยลงแต่สามารถได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น ซึ่งการนำเครื่องทุ่นแรงมาใช้ในการทำให้ธุรกิจเติบโตนั้น คำถามที่คุณควรตั้งกับธุรกิจของตนเองก็คือ จะเพิ่มยอดขายอย่างไรโดยใช้พลังทวี จะทำอย่างไรให้คนรู้จักธุรกิจของคุณได้มากขึ้นโดยใช้พลังทวี จะทำอย่างไรถึงจะได้ลูกค้าเร็วยิ่งขึ้นโดยใช้พลังทวี หรือไม่ก็ จะทำอย่างไรให้ธุรกิจของคุณเติบโตเร็วยิ่งขึ้นจากการใช้พลังทวี ซึ่งคุณสามารถดูวิธีใช้พลังทวี ได้ในคลิป ห้า วิธีทำน้อยให้ได้มาก การใช้พลัง leverage ในคลิปย้อนหลังที่ผ่านๆมาได้ กฎข้อที่ สิบแปด การวางตำแหน่งของตนเองในธุรกิจ positioning ในที่นี้หมายถึงการที่เราเข้าไปทำงานหรือเข้าไปร่วมธุรกิจนั้นๆ ควรวางตัวเองในฐานะผู้ร่วมก่อตั้ง ผู้ถือหุ้นหรือไม่ก็ผู้ร่วมเดินทางไปสู่ความสำเร็จ ในฐานะคนสำคัญของธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่น ชอนพาร์เกอร์ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook ซึ่งจากเดิมที่ชอนพาร์เกอร์เป็นแค่คนนอก แต่เขาได้วางตำแหน่งด้วยการเป็นคนนำพาให้มาร์คซักเกอร์เบิร์กนั้นไปพบกับนายทุนรายใหญ่รายแรก อย่างปีเตอร์ทีลที่เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งระบบชำระเงินออนไลน์ยักษ์ใหญ่อย่าง PayPal ที่ขายกิจการไปให้กับเว็บไซต์ eBay ได้มูลค่าหลายพันล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งการนัดพบของชอนพาร์เกอร์ในครั้งนี้ทำให้เขากลายเป็นคนสำคัญของ Facebook เนื่องจากทำให้ Facebook นั้นได้รับเงินทุนก้อนใหญ่เป็นก้อนแรกด้วยมูลค่ากว่า ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆกว่า สิบหก ล้านบาท ทำให้ชอนพาร์เกอร์นั้นได้รับผลตอบแทนจากมาร์คซักเกอร์เบิร์กในรูปแบบของผู้ถือหุ้นส่วนหนึ่งของ Facebook แถมยังได้ขึ้นเป็นประธานบริษัทคนแรกของ Facebook อีกด้วย กฎข้อที่ สิบเก้า ใช้กลยุทธ์ในการร่วมมือกับ partner หรือหุ้นส่วน จากกฎข้อที่ สิบห้า นั้นที่ให้คุณคบค้าสมาคมเป็นเพื่อนกับคนที่สามารถสร้างเงินจากธุรกิจได้ ซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องสร้างเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ยิ่งคุณแวดล้อมไปด้วยเพื่อนที่ทำธุรกิจเก่งๆมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้น เติบโตแบบก้าวกระโดดได้มากยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีสินค้าที่ดีเป็นของตนเอง แต่ยังไม่มีช่องการทำการตลาดที่ดีพอ และคุณเองนั้นก็ไม่มีเงินทุนที่จะสร้างการตลาดมากมายขนาดนั้น คุณอาจจะรู้จัก partner ที่มีความสามารถในการทำการตลาดได้เป็นอย่างดี แต่เขายังขาดสินค้านั้นอยู่ และสินค้านั้นก็ตอบโจทย์ในกลุ่มตลาดของเขาด้วย ดังนั้นคุณและ partner ก็สามารถร่วมหุ้นหรือทำโปรเจกต์ร่วมกันได้ แล้วแบ่งปันผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ซึ่งแทนที่แต่ละคนนั้นจะไปเริ่มต้นสร้างสินค้าหรือ product ใหม่ หรืออีกคนจะต้องสร้างการตลาดใหม่ขึ้นมา มันก็ช่วยย่นระยะเวลาและประหยัดทรัพยากรได้อย่างมากมาย แถมยังทำยอดขายได้เพิ่มมากขึ้นแบบก้าวกระโดดอีกด้วย กฎข้อที่ ยี่สิบ อย่าหลงระเริงไปกับการได้รับเงินก้อนโต ถ้าให้คุณเลือกระหว่างการที่คุณได้เงินสดทันทีจำนวน ห้าแสน บาท กับอีกตัวเลือกหนึ่งคือคุณจะได้รับการโอนเงินปีละ หนึ่งแสน บาท เป็นเวลาต่อเนื่องอย่างแน่นอนไปอีก ยี่สิบ ปี คุณจะเลือกข้อไหน ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีคนที่เลือกทั้งสองข้อด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไป แต่แพทริกนั้นอยากให้เราตระหนักว่าหากย้อนกลับไปดูการทำเงินแบบ double game หรือการเพิ่มรายได้ให้เป็นทวีคูณในทุกๆปี ซึ่งปัญหาก็คือหากอยู่ๆคุณได้เงินก้อนโตมาจำนวน ห้าแสน บาท โจทย์ของคุณก็คือทำยังไงปีหน้า คุณถึงจะทำให้เงินก้อนนี้กลายเป็น หนึ่งล้านบาทได้ตามกฎ double game ซึ่งแน่นอนว่าหากคุณข้ามเลเวลต้นๆมาเล่นเลเวลสูงๆเลย คุณก็จะไม่มีความรู้ทางด้านการเงินมากพอ ที่จะทำให้เงินก้อนนี้มันงอกเงย และท้ายที่สุด คนส่วนใหญ่นั้นก็จะกลายเป็นเหมือนสามล้อถูกหวย ที่แม้จะถูกรางวัลลอตเตอรี่เป็น สิบ ล้าน แต่พอผ่านไปเพียงไม่กี่เดือนหรือไม่กี่ปี กลับเหลือเงินในบัญชีเท่าๆกับก่อนถูกหวย หรือแย่กว่านั้นเป็นหนี้ยิ่งกว่าเดิมซะอีก ส่วนเงินอีกข้อหนึ่งคือปีละ หนึ่งแสน บาท ถ้าคุณลองคำนวณดีๆแล้ว คุณได้รับเงินจำนวนนี้เป็นเวลา ยี่สิบ ปี ก็เป็นเงินเบ็ดเสร็จแล้ว สอง ล้านบาท หากบวกลบค่าเงินเฟ้อแล้วก็ยังคงได้มากกว่าเงินก้อนข้อแรกอยู่ดี ซึ่งการที่คุณมีเงินเริ่มต้น หนึ่งแสน บาทนั้น ภายใน หนึ่ง ปี คุณก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้ให้มันกลายเป็น double game หรือทำยังไงก็ได้ให้เงินก้อนนี้กลายเป็น สองแสน บาทในปีถัดไป และในปีถัดไปคุณก็ยังได้เพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท กลายเป็น สามแสน บาท เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าคุณจะพลาดในปีแรก อาจจะสูญเงิน หนึ่งแสน บาทไปทั้งหมด แต่ในปีถัดไปคุณก็ยังสามารถเริ่มต้นใหม่ ด้วยเลเวลที่เท่าเดิม คือเริ่มต้นที่เงิน หนึ่งแสน บาท คุณมีโอกาสแก้ตัวได้ถึง ยี่สิบ ครั้ง และหากคุณเริ่มต้นได้เร็ว โอกาสที่คุณจะสำเร็จนั้นก็อาจจะเป็นปีแรกๆเลยก็ได้ และอาจจะทำเงินล้านได้ก่อนเงินก้อนแรกซะอีก ดังนั้นแพทริกนั้นจึงแนะนำว่าคุณควรให้ความสำคัญกับการทำรายได้ต่อเดือนอย่างสม่ำเสมอ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นตาม double game และนี่ก็คือกฎการเงินทั้ง ยี่สิบ ข้อที่ Patrick Bet-David ที่ปรึกษานักธุรกิจร้อยล้านได้สอนเราเอาไว้ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแต่ละคนแล้วว่าจะสามารถนำกฎการเงินเหล่านี้ไปใช้ในเกมการเงินชีวิตจริงได้เป็นประโยชน์มากกว่ากัน และแน่นอนว่ามันขึ้นชื่อว่าเกม มันก็เป็นธรรมดาที่จะมีทั้งผู้เล่นที่แพ้และชนะ ผู้เล่นที่ดีและผู้เล่นที่ห่วยแตก แต่ข่าวดีก็คือ แม้ว่าคุณจะแพ้ในเกมการเงิน แต่คุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ หากคุณยังไม่เลิกเล่นเกมนี้ไปซะก่อน